ผัดปลาสูตรของยายเอง
สูตรยายเองเหรอ
เออ
ต้องยิ้มก่อน
<laughs>
นี่ ผัดปลาสูตรคุณยายดอกไม้นะคะ ผัดปลากระเทียมพริกไทยนะคะ สูตรคุณยายดอกไม้ค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ อืม มาแล้วค่ะ ได้แล้วนะมื้อเช้าของยาย ปลาผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ สูตรของคุณยายเองค่ะ สองคนยายหลานนะคะวันนี้ก็กินกันทั้งวันค่ะเนื้อปลาช่อนนานะคะ ผัดกระเทียมพริกไทยรากผักชีขิง จนเหลืองหอมดีแล้วเติมน้ำไปค่ะ ซอสไปหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลทรายไปนิดนึงค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ เป็นเนื้อปลาช่อนนะวันนี้ เนื้อปลาช่อนผัดสูตรคุณยายค่ะ ผัดกระเทียมพริกไทยขิงนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะทุกคน ขาดนิดนึงค่ะ เค็มนิดหวานหน่อยนะคะ ปรุงรสตามต้องการเลยจ้ะก็จะได้ความเผ็ดร้อนจากขิงกับพริกไทยหน่อยนึงนะคะ เราไม่ใส่พริกค่ะสำหรับ ผัดปลาสูตรคุณยายดอกไม้เนี่ยนะคะ แต่ฉันก็ชอบใส่น้ำตาลให้รสชาติแจ่มมาหน่อยนะคะจะได้หรือเกลือก็ได้นะคะแต่วันนี้เกลือฉันหมดเลยค่ะไม่มีค่ะใส่น้ำตาลหน่อยค่ะ ผัดให้เนื้อปลาสุกนะคะน้ำสุกๆค่ะ มีน้ำเหยาะขยำข้าวบ้างเล็กน้อยนะคะ เหนียวคลุกปลานะคะ ตอนนี้เนื้อปลาสุกปรุงชิมรสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพร้อมเสิร์ฟ แล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาผัดกระเทียมพริกไทยสูตรคุณยายนะคะ นี่ค่ะ กินกับข้าวต้มก็ได้นะเนี่ยแล้วกินกับข้าวต้มเราก็ปรุงรสชาติให้มันออกเค็มหน่อย เค็มๆหน่อยนี่ค่ะ ก็จะได้ค่ะ